เอาสบายดีเนาะมืัอน,นี้ข้าพเจ้าพามาเบิ่งวิธีการต้มมะว่าหรือขั้นตอนเนาะในการต้มมตาวว่าเป็นยังไงเนาะเพิ่งตอน,นี่ก็ออกจากเขื่อนมากะประมาณนะเจ็ดโมงเนาะเพิ่งตอนนี้ก็เดินทางอ่ะในยะทางนี่ก็ไกลสมควรในการตร้มมะ mm. ว่าเนาะโบเอาสมาเอารถมาฮอดเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นภูขึ้นผามาเนาะกายขึ้นควรซึ่งตอนนี้ก็บิ่งเวลาก็ประมาณเก้าโมงแล้วงานยังบม่ได้เพื่อเครื่องทางแล้วกันเนี่ยบกันโดนเนาะซึ่งทิฮอดเสร็จยาขึ้นภูเนาะข้าพเจ้ารู้จึ้งเมื่อยหลายตอนนี้เมื่อยหลายเราจะเบิ่งคิวทัดเนาะวิคิวทัดไปพร้อมเนาะระยะทางว่าเป็นอย่งไรคิดมไปตาบข้าพเจ้าจะพาไปเบิ่งเนาะเนี่ย เอาจะนำทางไปคือว่าไกลหลายตุ้มตาอวันนี้จึงวันนี้เราจะเด็ดเบียกหนักในหนึ่งเพราะว่าเป็นมือแดกเนาะจะได้เอาหม้อไปยังให้สหายเราเอาหม้อเนาะเตีหม้อไปเตี๊ยวหม้อแล้วก็เป่าวันนี้จะจะได้ไปเอาน้ำเนาะไปน้ำไปเตี๊ยหม้อเนี่ย ไก่หลายระยะทางมือไงมือยงหนึ่งตอนนี้จะเก่สีฮอดแล้วเนะาะไก่สีฮอดละอีกใบป,ประมาณอีกอะ่ะสามสี่ร้อยเมตรกัจะฮอดอันมอนที่เราจะไปซุ่มเนาะเราจะซุ่มวิวเนาะในอ้อมฮอบทานนี้ไปว่ามันจะเป็นยังไงงามเนาะ มามไ้เจดีเป็นซมวิวไปเนาะ,น,น,ะน,นี่มาการสามคนเลยมัน,นจะเป็น,นอะไรเนาะฮรจะไปซม,มวบวสามทางไปเลยเมืออ่อฮอดครับฮอนแล้วพาไปเ้าจะบอกเลาควรซมจะซมคิไปก่ ซึ่งในตอนนี้นาะหอแล้วเนอกวนที่เขาจะมาตุาต้งมะตาวเนาะนประมาณนี้เนะาะมะตาวก็เขาจะล้านล,ลงมาแล้วเนาะล้านเป็นแซงลงมาเลือ่อนแบบเป็นพวกเนาะเขาจะตัดจากต้นมันเนาะนี่คือต้นมันเขาตัดลงมาแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการเกียยเนาะข้าพเจ้าจะเกียมเห็ดเต่าทาเขาเพราะว่าเอาแบวงคนไปสองคนให้ไปเอาน้ำเนาะข้าพเจ้าจะเห็ดเต่า คุดเต่าไปเรื่อยเนาะเมืองไปเนาะ run นี่เนาะคือเต่าที่เขาคุดไปะเมื่อกี้นี่เนาะถือว่าสำ็จแล้วตอนนี้ซึ่งเขาจะได้เจาะ้างทั้งสองคางนิดนึงแต่ก็ไปหาฟืนเนาะ ไปหาฟืนแต่ข้าพเจ้าหามาป่าว้อยู่ข้างเนี่ยปืนเขาจะเอาหมอมาลองมางก่อนว่าเต่าเขามันพอดีหรือเปล่านะอันนี้ก็ถือว่าพอดีแล้วเนาะต่อไปก็มีแต่เอาฟืนมาใส่นี่เนาะข้าพเจ้าเอาฟืนมาใส่แล้วก็จูดเนาะเอาอยางมาอ้อยอ้อยไปตอนนี้ทําการจูด เมื่อเจอไฟเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะเอาหม้อมาใส่เนี่ยอันนี้คือเราเอาหม้อมาใส่แล้วเนาะเอาหม้อมาใส่แล้วเราเอาน้ำใส่พอประมาณนี้เนาะหม้อนี่ก็บบมอสามสิบลิตรน้ำก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วต่อไปก็เราก็จะไปล yeah. um, uh, ิมักต๋าเนาะลิออกจากพวงมันหรือออกจากเสงซึ่งงวงข่าวปรเจ้าจะได้เฮ็ดบอลต้มเออบอลบี้มังต๋าชนี้ แหน่ตัวนี point, ้เป็นหุ่งบิบกำลังเฮ็ดหุ่งบิบเนาะตอนการเฮ็ดหุ่งบิบให้สหายเฮาเฮ็ดเนาะนี่ดงบิบไปนี่เนาะเฮาจะเฮ็ดหงบิบ2อันมื้อนี้เฮาจะมัดใส่อ่าต้นไม้เลย2อันเนาะต้นไม้ที่เฮาตัดาอยู่นี่ตัวแนี้บ่มีก็ก็ต้นกล้วยเนาะนี่ เมื่อเห็นแล้วล่ะประมาณนี้เนาะหงีดเนาะอันนี้คือหงวีดมักต่ามักต่าก็ประมาณนี้นี่ก็ข้าพเจ้าก็จะมารีมังต่าวอีกเอาจะลีเนาะลีออกอ่าจากอ่าแซงมันมักต่านี่ลีให้หลายๆเนาะเอาจะต้มมือนี่ให้มันแล้วเลยตุนอ่าที่เฮาอ่า ในตัดอารมณ์วนนี้เนาะเส่งจะมีอลได้เนาะให้ไปตามชมภาพวิดีโอนี้เลยตามวิดีโอเนาะ พอ,นะนนะพอดีเนาะจาวุติดแกนาะพอดีเป๊ะดีดีตัดเจ้งอะตอนนี้เนาะการดีเมตตาหองกับตัาสาั่เรียนแล้วเนาะเรื่องการการดีปะยูนนี่ก็คือสิประมาณสองโมงเนาะเจ้งอะก็ยังหลายอยู่ตอนนี้เนาะฮอดอยู่อะเขาจะต้มหม้อใหม่แล้ว อันนี้คือหม้อที่สองในการต้มหม้อที่สองของเขาจะได้เร่งไฟใส่หลังจากที่หม้อที่สองของเขาสุกเรียบร้อยแล้วเราจะมาตักออกให้สหายเขาตักออกเนาะตักมาตาวออกจากหมอ้อหลงังสีอสุกแล้วเนาะวิธีสุกนี่กะ เขาจะกล้าเอาก็ได้เนาะถ้าเราเคยไปต้มหรือว่าเขาเอามาบีบมือก่อนเมื่อเราต้มแล้วบอมันสุกเราบนบิดแล้วไปตาดบำหลังมันสุกปตนตอนนี้ก็พอเวลาบีบแล้วตอนนี้ <c oughs> เราจะมาบีบมาตาว <c oughs> เราจะไปชมคลิปเนาะในการบีบมาตาวไปว่าจะเป็นแนวางเนาะ เพื่อการบีบกายสำเร็จแล้วมอที่หนึ่งมอที่สองเนาะการบีบกายสำเร็จทางนี้น้อยเดียวถ้าบีบสำเร็จแล้วเราจ,<ม>จะไปใส่เป๋าเนาะวันนี้เหลือคนหนึ่งแล้วล้วเนาะยังคนหนึ่งตอนนี้ เกือบสำเร็จในมอนี้วันนี้เราจะเห็ดอ่าตอนเขามาฮอเอะ่ะสิบโมงเนะเาะจะเห็ดหมดืดมือนี้แหละกะมดคืนเนาะมืงสกับเนาะให้มันมดเลยออันมะตาที่เรา,าลงมาจากต้นเราจะเห็ด พอมันไกลเข้ามาเนาะในยะทางกันย่างแบบประมาณสุโมงปลายเนาะเกือบเข้า2องสุโมงเขาจะได้เห็นไั์เป็นได้หนักเราจะค่อยลงเนาะตาวนี่ก็งามีเนาะแต่มันไกลหลังจากี่ีะรีบสำร็จแล้วเนาะเาจะมาใส่เป๋า ้แลวหรือ,อมาทาเท่าที่ ตาที่เขาต้ม,นมเนาะทำเรลนเขาจะมาขายได้สิเปาแล้วก็เครื่อง,งนึงเนาะเปลในสี่สิบแปดครับสี่สิบแปดเด้อเอามาขายเนาะนี่ตาเขาซึ่งได้เงินอยู่อ่ะเจ็ดแสนเก้าสิบแปดพันเนาะขายมาตาวสี่เปาครึ่งเนาะ